สวัสดีครับแชมป์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้พามาชมรถ Pajero GT Plus นะครับ ราคาอยู่ล้านสามนะครับล้านสามกว่าๆลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ ด้านข้างแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองมองข้างนะครับ แล้วก็มีกล้องมองภาพทางด้านข้างนะครับ ทำงานพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคันเลย มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ประตูท้ายนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ สามารถใช้เท้าแตะเปิดปิดได้นะครับ ทางด้านห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีจอนะครับ บนแผงหลังคาให้นะครับ ตั้งแต่ จี ที Plus เลย ทางด้านผู้ขับขี่นะครับ ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ มีระบบฟังก์ชันนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ การทรงตัวการลื่นไถลนะครับ พวงมาลัยก็มีปุ่มนะครับ มัลติมีเดียต่างๆนะครับ ล็อกความเร็วได้นะครับ มี Paddle Shift ให้ด้วย ระบบเกียร์นะครับ แปด Speed Sport Mode พร้อมระบบ G-Sensor นะครับ ดียังไงนะครับ ก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะครับ ประหยัดน้ำมัน ระบบเบรกนะครับ ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบเบรกออโต้โฮม ระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ อิสระซ้ายขวา หน้าจอเป็นสัมผัสนะครับ ล้านสามนะครับ ได้ขับรถ Pajero นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามออปชันเพิ่มเติมหรือราคาการดาวน์นะครับ การออกรถเอกสารปรึกษาได้นะครับ ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ